อาจจะเป็นเพราะ bitrate พี่เยอะไปโก้ พี่ไม่ได้ใช้อันนี้ว่ะ restream.io พี่ใช้
จริง
stream 2โปรแกรม bitrate โปรแกรมละ 6,000
12,000
ไม่นะ ทำไม โก้ไม่พี่มีหลังว่าเจอไมเคิลวะเวลากูไม่ใส่ตาดำเป็นไร เพราะพี่อยากเจออีเบลลี่มั่งอะ ไม่เจอเลยต้องเล่นสูงแค่ไหนถึงจะเจอ
พี่บิลลี่เลยเหรอ
ใช่ โอ้พี่ลืมไปมี3คนแต่ตาหน้าใส่เค้กไปให้กูลืมไปมี3คนใส่ได้แล้ว เนี่ยตอนนี้ไม่ต้องห่วงใครไม่ใส่ของกูนี่แหละไม่ใส่ของ
เค้กหมดเค้กไม่มีเค้ก ทำไมตอนโลดเงียบกันทุกคนเลยไม่เข้าใจ
ลุ้นอยู่ว่าเคนจะเด้งออกไหมเกมมันจะบั๊กไหมเมื่อกี้บั๊กย่อง เกิดมาก็ย่องเลยทำอะไรไม่ได้เลย ร้านเก็บของเก่านะครับนะ เรามาเจอกับลูก X รุ่น S สายเนียนนะ เนียนแน่นอนตานี้
อยู่ ไหนเนี่ย
ตาดำครับตาดำใส่ตัวอะไรมาครับ
หน้าประตู
เกิดอยู่รถแมคโครอะ
เกิดกันเนียฮะ ตัวอะไรไม่รู้นะ
ผมเนียผมเนีย
ตัวที่พี่กลัวที่สุดในเกมมี2ตัวโค้ดเฟสกับไอ้นี่ไมเคิล ที่เหลือก็กลัวนะแต่ไม่ให้วิดไวเท่าไหร่
เดี๋ยว
แต่ไมเคิลนั้นน่ากลัวสุด อยู่ดีๆก็โผล่มาแล้วอยู่ดีๆก็จากไป
ไปละ
แมวเด้งว่ะ
เด้งดิโก้หลังมึงอ่ะ
แทปเปอร์โอ้โหผมวิ่งมาเจอมันว่ะควยเอ
<laughs> หลังมึงอ่ะโก้แล้วมึงไม่วิ่งอ่ะไม่เงี้ยไม่เห็นกูวิ่งมึงก็วิ่งเนาะ
้ ย ผมวิ่งไปเจอมันอะ พี่คิดว่าไง
คนฉลาดมักจะวิ่งไปหาสิ่งที่อันตราย
ใช่พี่คือคนฉลาด
เก็บแท็บ
อุ้ยวางแถบ
อยู่กับพี่
เก็บหรือวาง
อยู่กับพี่แล้วอยู่กับพี่แล้ว
เพื่อนอยู่กับเพื่อน
เออ
พี่โดนหนึ่งที พี่โดนแน่ๆหนึ่งที พี่โดนไม่โดน
ทำไมมันเดินเร็ว
กูวนไม่มีมาได้ไม่ได้
พี่อย่ามานี่พี่ผมยิวอยู่ <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ยเอาเอาเอา
กูไม่ต้องห่วง
เอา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 
กูไม่ต้องห่วงพี่รอดโก้พี่รอดพี่รอดแล้วโก้
จะกลัวอะไร
ไม่เจอผมเฉยเจอผมเฉย
โก้โก้หนึ่งเครื่องโก้โก้สวยโก้เก่งมากโก้ลากต่อไปโก้
แม่งเอ้ยวางแท็บ
บ้านเล็กอ่ะ
ใช่บันเหลี่ยมมันวางแท็บ พี่มีไดฮาร์ดเวลหนึ่ง
ไม่ ใส่ตาดำมามองไม่เห็นว่าวางไหน
มีไดฮาร์ดเวลหนึ่ง
แล้ว
<laughs>
เวลหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนเวลสามแค่ cooldown เท่าไหร่วะ
ไดฮาร์ดแค่เวลหนึ่ง
เวลหนึ่ง cooldown เท่าไหร่นะ60วิป่ะ น่าจะ60
60
ฮึสโอ้ what
โอ้ ห้
มันอะ
องนี้ปิงไหมกูถามจริง
เอ้า
กูปิง3 สีเลยกูถึงถาม
มันง้างจน สุดมือแล้วนะผมก็ Die Hard
ใช่ห้องนี้มันปิงโก้
ผมช่วยผมช่วยผมช่วย พี่มีบอลโลบล็อกด้วย
โอเค มันไปมันไล่เพื่อนเราฉีกว่ะ
พี่ก็
โก้มันอยู่ไหนไม่รู้ พี่มองไม่เห็น
ครับ
เลยบ้างเหลี่ยมมีแท็บในใช่ไหมเดี๋ยวพี่ปลดให้
ครับ
พี่อยู่เลยพี่อยู่เลย
สักครู่
โอเคโอเค
ยัง
สวัสดีครับพี่ทุกคนก็ด้วยนะ
สวัสดีทุกคนนะครับนะ สวัสดีคนดู0คนใน YouTube ทั้งกับ Facebook มันขึ้น2คนอ่ะแต่ว่ามันไม่สูงนะใครดูวะ
ใครโดดวะ เพื่อนเพื่อนแซม
ใช่พี่ไม่สามารถ มันแท็บอยู่ไหนแท็บตรงหน้าต่างใช่ไหมหรือตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันวะพี่ไม่รู้มันแท็บไหนวะ
โหชิบหายปลดไม่ได้นะพี่ปลดไม่ได้ พี่เจอแท็บแล้ว
TNT
แท็บหน้าต่าง3 2ปลดแล้วกูก็หนีเลย
ไม่ต้องหาไอ้นี่ต้องหา โทเทมนะเนี่ย
ไม่พี่ปลดแท็บแล้ว
มีผูกพังใช่ไหม
แล้วใครจะช่วย
มีผู้พังอ่ะ
โอ้
ใช่ใช่ไหมล่ะรูปไอเนี่ย
มัน
โอ้โห
ไม่ตามพี่ว่ะ มัน
ไม่อยู่ใครวะ
มันมองหน้าเพื่อนเลย
กลับไป
ใช่เหรอ
เออ
ต้องแท้งอ่ะต้องช่วยด้วยกันอ่ะ
บอลโล
พี่ก็มีบอลโล่เองใช้ไปแล้วไม่ใช่เหรอบอลโล่เอ้ยพี่ไม่มีพี่ไม่มี
ผม พี่แทง
ต้องรับคนหนึ่ง สวยช่วยเลย
ยกไปกูไม่ตายยากอย่าขวางกูปล่อยกูขึ้นก่อนอย่าขวางกูปล่อย
เอ๊ะ
รับอีกทีหนึ่งเอาเพื่อนเออ
กูขึ้นก่อน
ให้เพื่อนรับให้ที
เออเออผมรับพี่รับให้เพื่อน
ให้เพื่อนรับให้เพื่อนรับเพื่อนมีบอลโล
ติดหรือเปล่าบอลโล่ติดหรือเปล่าพี่เล่นอยู่พี่เล่นอยู่
ติดดี
ต้องติดโอ้โหขนาดนี้ต้องติดแล้ว
พี่เล่นอยู่ เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่
โอ้ไม้ทำแบบเป็นของโก้
โอเคมาทั้งแมปของผม
ฆาตกรมองหน้าไม่ติดนี่สุดๆเลยนะพี่
มันมีสถานะ ไขกระดูกดำอยู่ช้ามากๆโอเคพี่ฉีกให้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 
ผม ผมไม่ได้เนี่ย โอ้โห
พี่โก้แต่จริงต้องให้เพื่อนบล็อกพี่โดนตีหนึ่งทีแล้วพี่ก็หนีได้เลยนะตามจริง
เออพี่แม่งไปบล็อกให้เพื่อนไอ้สัส
เพื่อนมีบอลโล่
เพื่อนเองมีบอลโล่ไม่ใช่เหรอ
ผมมีบอลโล่ผมช่วยเพื่อน
เออ
แล้วพี่ต้องการอะไร
พี่ไม่รู้ว่ามันติดหรือเปล่าไง
ติดอยู่แล้วฆาตกรมอง
ใช่เหรอ
เฮ้ยทำไมมานี่วะปล่อยไป
ถ้าอยู่ในระยะฆาตกรคือติด
แทงให้ก่อน
อ๋อ พี่โดนแขวนอีกแล้วว่ะ
ช่วยได้ไหม
ช่วยโก้เลยช่วยโก้เลย
กูเหรอ ไม่ได้ว่ะ ต้องไปมันกลับ
ไปคบเพื่อนก็ได้ มันเฝ้า
ไม่รีโคไม่ทันต้อง
ไม่ช่วยเพื่อนอยู่
มันกลับไปนะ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 มันกลับไปคนเดียวมันกลับไปคนคบมันเฝ้าผมมันเฝ้าผม มันวางแถบอยู่ฮุกมันวางแถบอยู่ฮุกติดกำแพง
เฮ้ยมาบุญวอล์กเย็ดแม่บุญวอล์กเก่งเกิน
โอ้
โอ้โห ชิบหายแล้ว
พี่ไปช่วยโก้พี่โก้จะเละละ
มันอยู่กับเพื่อนอยู่อ่ะ
ไม่ทันแล้ว
มันช่วยไม่ได้เมื่อกี้
โก้
ไม่ทันไม่ทัน ทันละ
ไม่มันช่วยไม่ได้ที่จริงอะคนปั่นก็ไม่ช่วยเพราะว่าที่จุกกับที่ช่วยเพื่อนอยู่จุกกับผีอยู่ช่วยไม่ได้ บังแท็บ ชัวร์พี่
โดนแทบ
เอือ
เอ้าแล้วเพื่อนไม่บอกให้กูล่ะ <coughs> สวยเพื่อนทำได้ดี
อ้าวเพื่อน <laughs>
โก้ดู perk พี่ perk พี่เป็น support ไหมเป็น
โอ้ยแทบเยอะจัง
เพื่อนทำอะไรเนี่ย มันไปหากล้องว่ะ เพื่อนช่วยสิเฮ้ย
ยกเลยเพื่อน
กลับมาว่ะเพื่อน
ยกเลยเพื่อนทางหลังไม่มีเหรอเพื่อน
กลับมาว่ะเพื่อนเรียบร้อย เรียบร้อย
เพื่อนกดตายยากว่ะเพื่อนกดตายยากไปแล้ว
เฮ้ยไม่โดน กล้องช่วยได้นะ กล้องช่วยได้นะเพื่อนล้มเพื่อนล้มแล้ว เบ๊ะ
มันวางแทบไหม
ไม่มีไม่มี เดี๋ยวพี่ฮิวให้ก่อน เดี๋ยวพี่ฮิวให้ก่อนเดี๋ยวสถานเดี๋ยวสถานพักมึงหมด
เพื่อนแต่ง
เนียนไว้ เนียนไว้เดี๋ยว
แตกแล้วเพื่อนแตกแล้ว
ถ้าไม่มีแท็บน่าจะจุกได้อยู่ถ้าไม่มีอะนะ พูดเหมือนมันจะมีอะแต่ไม่มีอะ
พยายามเนียนใช่ไหม
มันซ่อม3เครื่องแล้วเนี่ยหลุมเปิดแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ปะ
ต้องตายอีกคนนึง
ได้คนเหรอ
<coughs> โอเค
หลุมออกมาแล้ว
อยู่ไหนวะ อ๋อบ้านเล็ก
อ้าวไม่เห็นได้ไงวะน่ะ
วางแท็บหน้าต่างใช่ไหม
กล้องไป มันเห็นแล้วพี่ เอาวะ อุ้ยมันเดินไวจัดเลยวะตัวเนี้ย ชิบหายแล้วพี่ อุ้ย วางแถบ
หลอกวางหลอกด้วย3 2 1 ฮึบ
ไปฮะเริ่มพี่ ไม่ฟันด้วย
เอ้ยจะติดต้นไม้กูใส่7.2ใส่ต้นไม้อีบ้า
72นี่มัน569นี่หว่า
เฮ้ยเรียนได้เรียนหาหลุมได้นะมาอยู่ใกล้ๆไว้เรียนหาหลุม เผื่อมีบาร์บีคิว
หลุมอยู่ไหน
ไม่มีแทงหลังอะช่วยมาตายอยู่ดี
เออแม่งโคตรโซนดีเลย
เอา1,500หรือว่าจะหาหลุมเอาไงโอเคเอามาเอา1,500มา1,100ไม่1,500ก็แย่แล้ว
เอาบอลโล่กัน
โอเค
บอลโล่บล็อกเลย
สวย
มันตามพี่
ตามอยู่แล้ว กูว่าเราต้องมี
เอ้า
ไม่ว่าเราต้องมี จำได้ว่าวางอยู่
โหดจังวะ
มาอยู่ใกล้ไว้อยู่ใกล้ไว้เผื่อมันเผื่อเป็นบาร์บีคิว
นี่ยังโหดเลยวะ
มันต้องใกล้ขนาดนั้นโอ้โหไม่เข้าใกล้เกิน
ก็หาหลุมนั่นแหละ
มาดูกันว่า
เฮียละ
น้องเขาจะหาหลุมเจอกันไหมทุกคน หลุมไม่คิดเท่าที่วิ่งดูฝั่งบ้านใหญ่ไม่มี ต้องมาดูแถวกลางแบบกับบ้านเล็ก คือไม่ใส่ตาดำจุกยากโก้
ครับ ไม่เป็นไร
พี่ว่าพี่ไปใส่เซตเดิมดีกว่าคือพี่จุกไม่ได้เซตเนี้ย ช่วยก็ช่วยไม่ได้ด้วย
พอบอกกล้อง พี่เชื่อว่าประตูนี้จะเป็นประตูที่กล้องสามารถเปิดได้แล้วออกไปง่ายๆเลย เชื่อว่าอย่างนั้น เพราะมันไม่มาแน่นอน พี่เชื่อว่ามันไม่มาเพราะว่าแมวไม่เด้งมันไปประตูนู้นมันเดี๋ยวมันมาแล้วก็
เด้งแล้ว
ไม่เห็นนะ
สวยทำดี ตาบอดแต่ไม่บอด
กดตายยากใส่มันเอ้า
เปิดประตูเลยเปิดประตูเลย มันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้ว
ไม่ใช่หรอก พยักหน้าว่ะ ตีดิ
ฮึม
มันไม่ตี
มันปล่อยมันปล่อยมันปล่อย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยมันหยอกล้อ
เปิดประตูเลยเปิดประตูเลย มันเดินไปเหยียบแถบตัวเองด้วยนะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย ไม่ปล่อยแน่นอน ใช่เหรอปล่อยเหรอใช่เหรอไม่ใช่มั้ง
ปล่อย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 ก็เฮียแล้ว
ไม่ปล่อยมันจะหยอกล้อ
เนี่ยมันให้คานหนีมันให้คานหนีอุ้มไปส่งเลยดิเพื่อน
มันเปิดไม่ได้
ใช่มันเปิดไม่ได้มันปิดท่อไปแล้วเปิดไม่ได้
ถ้าปิดแท็บเปิดไม่ได้
พี่โทษว่าพี่ ถ่วงไปหน่อย พี่จะเอาจริงละ <laughs>
ก็เอาจริงแล้วก็ จะแบบก็จะวอร์มอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยก็จะวอร์มไหนตายไม่ได้รู้ป่ะโก้
โอเคผมเอาจริงแล้วผมเอาจริงแล้ว
เออ
ผมไม่รู้ว่าผมบอก
วอร์มไหนตาไม่ได้ ก็คิดว่าพี่ควรเล่นยังไงดีเล่นแบบ perk จุกหรือ perk ช่วยเพื่อนดี perk ช่วยเพื่อนไม่ work กว่าโก้ดู perk พี่ดิ
ผม
ไม่ work ว่ะ
เดี๋ยวผม พี่เอาไปจุกเลย
ไปจุกดีกว่าช่วยเพื่อนไม่ได้ช่วยไง
ใช่